โรงเรียนนิยมมิตรวิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่ ตำบลคลองไผ่ อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา โรงเรียนนิยมมิตรวิทยาคาร ใช้กระบวนการนิยมมิตรโมเดล มาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการกำหนดเป้าหมาย เรื่องการรู้รักประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ตำบลคลองไผ่ และนำไปจัดทำหลักสูตร จัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์วิถีใหม่ วิถีอนาคต และประวัติศาสตร์ท้องถิ่น มีการบูรณาการการจัดการเรียนรู้ทั้ง แปด กลุ่มสาระ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผู้เรียนทุกคนจะได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียมกัน ผ่านกระบวนการดำเนินงานจัดกิจกรรมในการปลูกฝัง รู้รัก ภาคภูมิใจในท้องถิ่นของตนเอง ให้เกิดความตระหนัก สืบสาน รักษา ต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่นให้กับผู้เรียน โดยผู้บริหาร คณะครู นักเรียน และผู้ปกครอง ร่วมกันกำหนดประเด็นการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ตำบลคลองไผ่ ของโรงเรียนนิยมมิตรวิทยาคาร ได้แก่ ประวัติโรงเรียนนิยมมิตรวิทยาคาร ประวัติชุมชนคลองไผ่ ประวัติเขื่อนลำตะคอง และประวัติวัดพระพุทธบาทคีรีวันเขาพลิก โรงเรียนนิยมมิตรวิทยาคาร ได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ในหัวข้อ คลองไผ่น่าอยู่ รู้รักประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ที่สอดคล้องกับหลักสูตรท้องถิ่นของโรงเรียนดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมย้อนอดีต โดยให้ผู้เรียนได้ศึกษาจากแหล่งเรียนรู้ เพื่อสร้างเสริมประสบการณ์ตรงจากการลงพื้นที่สำรวจ ศึกษา และสอบถาม มีนักปราชญ์ให้ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ท้องถิ่น และสถานที่สำคัญในชุมชนคลองไผ่ สอง กิจกรรมการจัดการเรียนการสอนบูรณาการประวัติศาสตร์ท้องถิ่น โรงเรียนนิยมมิตรวิทยาคาร ได้ดำเนินการจัดทำหลักสูตรประวัติศาสตร์ท้องถิ่น โดยบูรณาการการจัดการเรียนการสอนเข้ากับ แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการจัดทำแผนการเรียนรู้เชิงรุกแบบ Active Learning และมีสื่อการสอนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ท้องถิ่น สาม กิจกรรมสำรวจแหล่งเรียนรู้ นักเรียนร่วมกันศึกษาแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นจากแหล่งเรียนรู้จริง ของชุมชนคลองไผ่ วัดพระพุทธบาทคีรีวันเขาพริก สถานีรถไฟคลองไผ่ และเขื่อนลำตะคอง เพื่อรวบรวมข้อมูลและนำมาเผยแพร่ในโอกาสต่อไป สี่ กิจกรรมบอกเล่า จากกิจกรรมสำรวจแหล่งเรียนรู้ นักเรียนนำข้อมูลที่รวบรวมได้นำเสนอให้เพื่อนๆนักเรียนและครูได้รับฟังประวัติศาสตร์ท้องถิ่นในชุมชนของตนเอง เพื่อให้เกิดความตระหนัก ภาคภูมิใจ รักษา สืบสาน ต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่นให้กับผู้เรียน จากการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์วิถีใหม่ วิถีอนาคต และประวัติศาสตร์ท้องถิ่น โดยการจัดทำหลักสูตรประวัติศาสตร์ท้องถิ่น จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ บูรณาการแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นทั้ง แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ และการจัดกิจกรรมลงพื้นที่ศึกษาแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่น ภายใต้หัวข้อ คลองไผ่น่าอยู่ รู้รักประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ทำให้ผู้เรียน รู้และซาบซึ้ง เกิดความภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ท้องถิ่นที่มีมาอย่างยาวนาน ไม่ลืมรากเหง้าของตนเอง เห็นคุณค่าของภูมิปัญญา แหล่งอารยธรรมในอดีตที่ยังคงหลงเหลือให้เห็นอยู่ในปัจจุบัน สามารถถ่ายทอดความรู้ให้ผู้อื่นฟังได้อย่างภาคภูมิใจ ว่าท้องถิ่นคลองไผ่ของตนเองนั้น มีทั้งความสวยงามที่แฝงไปด้วยประวัติศาสตร์ที่ทรงคุณค่ามากมาย คู่ควรแก่การรักษาให้คงอยู่ต่อไป